โทนสีฟ้า
Morning จ้า
วันนี้ค่ะ
ตื่นสายเหรอจ้าวันนี้
ตื่นสายค่ะ หน้าก็ยังไม่ได้แต่ง
หน้าก็ยังแต่งไม่เสร็จ
ผมก็ยังไม่ได้ทำ
ชุดก็ไม่ได้ใส่มาบอกวาให้ใส่โทนสีฟ้าฟ้า
ก็ไม่ได้ใส่มานัดกัน่ว่าโทนฟ้า เดี๋ยว
ไปลงไปขึ้นไปแต่งตัวก่อน
รอในรถนะ
โอเค
ดู
<laughs>
วันนี้เราก็อยู่กับ คุณก
สวัสดีคี่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทำงานนะคะ แบรนด์ EVD/SP ของเรานะคะ ไปไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน นะ
นี่ plan ไปให้ดูข้างหลังก่อนว่าเราเตรียมอะไรมาบ้าง
ได้เลย นี่นะคะคือของที่เราเตรียมกันมาวันนี้นะคะเผื่อใครยังไม่รู้พวกเราสองคนขายกระเป๋านะคะ เข้าไปดูใน IG ได้ นี่ EVD/SP บางส่วนที่เตรียมมาคือเอามาถ่าย แล้วก็นี่เพื่อนเตรียมชุดมาให้ด้วย เพื่อเปลี่ยน แล้วก็สองใบนี้เป็นใบที่เราใช้กันอยู่แล้ว
ถึงแล้วสยาม
ถึงแล้ว
เราจะไปถ่ายที่ไหนกันวันนี้
เดี๋ยวจะแวะไปที่คาเฟ่ชีวิตชีวานะคะร้านสีเขียวๆน่ารัก
เหมาะกับชุดใช่
เข้าชุด
วันนี้เราแมทชุดมาแล้วว่า เป็นเสื้อสีฟ้ากระเป๋าสีเหลือง เพราะว่าร้านโทนเขียว
ใช่ ไป
นั่นเองป่ะ
สรุปว่าเมื่อกี้เราเข้าไปในร้าน แล้วก็คือร้านยังไม่เปิดยังไม่พร้อม
เออ
เราก็เลย <laughs> กินข้าวก่อนละกันเนาะ
ไปกินข้าวก่อน ใช่ ไป อิ่มแล้ว
ใช่แล้วเรากำลังจะไปคาเฟ่อีกที่หนึ่ง
ใช่เราจะไปถ่ายรูปกันวันนี้ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเสื้อกับกระเป๋าตอนไหน
ตอนไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
เราต้องแมทชุดให้เข้ากับคาเฟ่มี
เออ
เพื่อนคนหนึ่งเคยสอนไว้
เพื่อนคนไหนวะ
ต้องเตรียม <laughs> เพื่อนคนนี้ถือกล้อง
โอเค
เพราะว่าทำกันบ้าน
นี่แหละ ใช่ เราต้องทำคอนเทนต์
ถึงแล้ว
นี่ถึงคาเฟ่แล้ว คอนเทนต์ <laughs>
สวยอะ สวยเนี่ยสวย
สวย อ๋อ แล้วเราอะ
สวยกว่า
โอเค งงมาก
หน้ามืดเลยอะ
หน้ามืดเลย เพราะว่าข้างนอกร้อนมาก แล้วเราขึ้นมาชั้นเท่าไหร่นะ 5ได้ปะ
ชั้นห้าเรานั่งชั้นสอง
ชั้น 5 แต่ว่าได้รูปแล้ว
สวยงาม
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
ถึงเวลาไปหาผ้าต่อ
ไปหาผ้าไปไชน่าเวิลด์ต่อค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะได้เห็นอีกลุคของเรานะคะ ก็คือลุค ไปหาผ้านั่นแหละ
ลงไปหาผ้า
เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง เป็นลุคไหน แปลงร่างแล้วนะคะ ชุดแบบนี้เลย ปลาพร้อม
พร้อม
ปะ
นี่ เรื่องมาแล้วสองสี
เขาไม่ได้ทำ เขาเดินออกมาไกลมาก เดินออกมาเป็นโลแล้ว
แกงเพื่อน
แกล้งเพื่อนเราไม่ช่วยเพื่อนด้วย อ่ะช่วยก็ได้ช่วยก็ได้
เนี่ยผ้านี้ก็สวย
เอา
อุ้ยตัวยกไม่ไหววะ
อ่ะช่วยช่วย 1 2 3
ไม่ต้องช่วยอย่างเงี้ย
ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเอส อุ๊ย <laughs> โอเค ขอไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะ
สะดุดตลอด
ไม่ได้สะดุด
เดินกี่ทีก็สะดุด
เราได้ผ้าแล้วใช่ไหม
เราได้ผ้าแล้ว
ทำหน้าดีใจหน่อย นี่ดีใจแล้วเหรอ เพราะว่าเหนื่อยเนาะวันนี้
วันนี้เราไป
ตอนนี้กี่โมงเอง บ่ายโมง
อุ๊ยอ๋อว่ะ
เออ เราออกกันเช้าไงวันนี้อ่ะ
บ่ายโมง 43 ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกระดุมกันต่อ
โอเค โอเคค่ะ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรทำไมหน้าเหนียว
หน้าเหนียว เพื่อนบอกว่าวันนี้ไม่รู้เป็นไรหน้าเหนียว อากาศ 40
หน้าเหนียวมากเลยอ่ะ นี่
สปอยรุ่นใหม่ อุ๊ย สปอยรุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่ของ EVD/SP นะคะ แต่ว่า ทรงจะแข็งกว่านี้ แล้วก็ป้ายจะไม่ใช่ป้ายนี้นะคะ สปอยให้เห็นแค่นี้ค่ะ ไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวข้ามไปฝั่ง พาหุรัดไปหากระดุม
วันนี้จะเสร็จกี่โมง
อยู่ที่ว่าเราเจอของที่เราต้องการไหม ถ้าไม่เจอก็อาจจะใช้เวลาหน่อย
โอเค
เขาว่าอันเดียวกันเลยตัว เสร็จภารกิจของวันนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังกลับบ้าน วันนี้เราก็ได้รูปสวยๆ แล้วก็ได้ผ้าตามที่ต้องการแล้ว ก็คลิปหน้าใครอยากให้ ไปทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ